คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม ข่าวดีที่ไร้ดีลลับ ไปตามนัด เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สายตาหลายคู่จับจ้องไปที่จังหวัดปทุมธานี ดูว่านักโทษชายทักษิณจะไปเป็นประธานงานเลี้ยงฉลองบวชลูกชายนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรี ที่ลานเทศบาลตำบลธัญบุรีคลองเจ็ดปทุมธานีหรือไม่ หรืออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะบินเดี่ยว สรุปว่าไปครับ ยังไม่หนีไปไหน และวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่อัยการจะพาตัวส่งศาล นักโทษชายทักษิณก็คงจะยังอยู่ เพราะคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต้องสู้กันสามศาล จึงยังมีเวลามากพอที่จะตัดสินใจว่าจะอยู่หรือไป เรื่องประกันในชั้นศาลไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ แม้นักโทษชายทักษิณมีประวัติไม่ดีมาก่อนก็ตาม แต่ครั้งนี้ต่างออกไป มีข้ออ้างที่จะบอกกับศาลเยอะครับ เช่น เป็นนักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษ ซึ่งการันตีว่าเป็นนักโทษชั้นดี อีกทั้งยังอยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติ กรมราชทัณฑ์ที่มีหลักเกณฑ์ดูแลที่เข้มงวด ยากที่นักโทษชายทักษิณจะหนี ที่สำคัญก็กลับมาแล้วไง กรณีเหล่านี้เอาไปอ้างในศาลได้ แม้ความจริงจะเป็นอีกเรื่องก็ตาม ความจริงที่ว่าก็คือไม่มีหน่วยงานราชการไหน ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรม ตำรวจ ที่กล้าหือกับนักโทษชายที่ชื่อทักษิณ แต่ก็เอาเป็นว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน นักโทษชายทักษิณมีโอกาสได้ประกันตัวจากคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มากกว่าที่จะไม่ได้ประกันตัว หลังได้ประกันตัวยังมีเวลาคิดว่าจะทำอะไรต่อ ต่างกับการเพ่นไปตอนนี้ เพราะผลลัพธ์จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ที่สำคัญกระเทือนไปถึงรัฐบาล โดยเฉพาะอุ๊งอิ๊ง การก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด และนายกหญิงคนที่สอง จะยากขึ้นเป็นทวีคูณ เพราะพ่อหนีคุกรอบสอง ฉะนั้นการประเมินว่านักโทษชายทักษิณจะเพ่นในเร็วๆนี้ก็พับไว้ก่อน หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม นักโทษชายทักษิณอ้างว่าติดโควิด แต่อัยการยืนยันสั่งฟ้องคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และนัดพาตัวไปส่งศาลวันที่ สิบแปด มิถุนายน ใครๆก็คิดว่าเจ้าตัวจะสงบปากสงบคำลงมาบ้าง เพราะสถานการณ์ของนักโทษเทวดาราวกับตกจากสวรรค์ชั้น สิบสี่ รวดเดียวไปนอนจมกองเลือดบนพื้นถนน แต่เปล่าเลย เหมือนจะท้ารบต่อ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานักโทษชายทักษิณไปงานบวชลูกชายนายกเบี้ยว ผู้ยิ่งใหญ่แห่งตำบลธัญบุรี ที่จะสมัครชิงเก้าอี้นายกอบจ.ปทุมธานี ประกาศชัดเจนคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่เห็นมีอะไรเลย คดีนี้จะเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าตอนปฏิวัติยัดข้อหาอย่างไร คดีนี้เป็นคดีที่ไม่มีมูลเลยแม้แต่นิดเดียว และพยายามที่จะนำไปตีความเพื่อให้มันมีมูล และเมื่อคนหนึ่งสั่งฟ้อง คนอื่นก็ไม่กล้าที่จะสั่งไม่ฟ้อง เลยสั่งฟ้อง ซึ่งไม่ใช่หลักกฎหมาย จริงๆแล้วไม่มีอะไร โอ้ยไม่มีอะไรหรอก คดีแทบจะไม่มีมูล แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ของต้นไม้ที่เป็นพิษ คือการทำคดีแต่ละข้อกล่าวหาตั้งแต่ต้นที่มีการข่มขู่ ตั้งแต่ในชั้นพนักงานสอบสวน โดยผู้บังคับบัญชา คดีไม่ควรเป็นคดี ผมไปอยู่เมืองนอก สิบเจ็ด ปี โดนยัดข้อหาทุกอย่าง โดนทุกรูปแบบ ถ้าผมไม่มีธรรมะของพระพุทธเจ้า ผมก็คงตรอมใจ หรือไม่ก็ฆ่าตัวตาย ซึ่งคนคนหนึ่งผมว่าไม่มีใครโดนมากเท่าผม และล่าสุดก็ยังมีควันหลงอยู่ สบายมากตรงนี้ ถ้าเชื่อมั่นแบบนี้ช่วยอยู่ให้ถึงชั้นฎีกานะครับ อย่าหนี อย่าเอานิสัยเดิมมาใช้ ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่นักโทษชายทักษิณอ้างว่าถูกยัดข้อหา บรรดาคดีโกงที่ทำให้ติดคุกจนต้องหนีไปต่างประเทศ ก็ล้วนอ้างว่าถูกยัดข้อหา แต่ขณะเดียวกันความที่ระบุในหนังสือถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ ซึ่งปรากฏในราชกิจจานุเบกษากลับกลายเป็นอีกมุม จึงต้องยกมาเพื่อเตือนความจำกันอีกครั้ง ตามที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ ว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษาจำนวนสามคดี คดีที่หนึ่ง คดีหมายเลขแดงที่อม สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ความผิดต่อหน้าที่ราชการกำหนดโทษจำคุก สาม ปี คดีที่สอง คดีหมายเลขแดงที่อม สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ความผิดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การ หรือหน่วยงานของรัฐ กำหนดโทษจำคุก สอง ปี ซึ่งคดีที่หนึ่งกับคดีที่สอง นับโทษซ้อนกัน รวมกำหนดโทษจำคุก สาม ปี และคดีที่สาม คดีหมายเลขแดงที่อม ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวม กำหนดโทษจำคุก ห้า ปี รวมกำหนดโทษจำคุก แปด ปี รับโทษมาแล้ว สิบ วัน เหลือโทษจำคุก เจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบ วัน อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ความว่าเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าว ด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับผิดในการกระทำ มีความสำนึกในความผิด จึงขอรับโทษตามคำพิพากษา ขณะนี้อายุมากมีปัญหาสุขภาพ เจ็บป่วยต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั้น ซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว จึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปี ตามกำหนดโทษตามคำพิพากษา เพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ สังคม และประชาชนสืบไป ย้ำกันอีกทีประโยคที่ว่า ยอมรับผิดในการกระทำ มีความสำนึกในความผิด คือการถวายฎีกาเท็จใช่หรือไม่ เพราะการอ้างว่าถูกยัดข้อหาซ้ำซาก มิอาจแปลความเป็นอย่างอื่นได้เลยนอกจากนักโทษชายทักษิณยังคิดว่าคดีความทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังการรัฐประหารนั้นเป็นการยัดข้อหาทั้งสิ้น ตนเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ถวายฎีกาเท็จแบบนี้ใครจัดการอะไรได้บ้าง แต่นับเป็นเรื่องดีครับที่นักโทษชายทักษิณยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้ดีลกับใคร ก็แสดงว่าดีลลับเป็นเรื่องมโนทางการเมือง แบบนี้ก็จำแนกเรื่องราวได้ง่ายหน่อย เพราะไม่ว่าการเป็นนักโทษเทวดาไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล ล้วนเป็นเรื่องเกมการเมืองที่ฝ่ายตรงข้ามนักโทษชายทักษิณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น เป็นฝีมือเครือข่ายทักษิณและไส้ศึกสมัยรัฐบาลลุงตู่ล้วนๆ ฉะนั้นระวังพรรคก้าวเพื่อไทยไกลจะจับมือเอาคืนฝ่ายอนุรักษ์นิยม น่ายินดีอย่างมากครับ เมื่อคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของนักโทษชายทักษิณปราศจากดีลการเมืองแรงกดดันไปยังศาลจึงไม่มี เป็นมาตรฐานเดียวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของเหล่าสามนิ้ว ก็นับว่าเป็นอีกข่าวดีในรอบปีครับ